วันนี้เป็นวันเกิดพี่เมย์สาวเก่งตัวน้อยๆประจำช่อง hiend แต่ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะไม่สนใจวันเกิดพี่เมย์ครับทุกคน เพราะว่ามีแผนแกล้งนิดนึง เฮ้ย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 แผนการในการเซอร์ไพรส์ของพี่เมย์นะครับผมจะแบ่งเป็นสามอย่างอ่ะทุกคนดูที่หลังสตูดิโอแล้วก่อน
โอ
เราจะจัดงานวันเกิดของพี่เมย์นะครับผมบริเวณต้นไม้ฝั่งนู้นนะทุกคนก็คือผมจะแอบมาจัดนะครับก็มากับพวกพี่กรณ์นี่แหละนะ
้ พี่เมย์จะไม่เดินตามหาแล้วว่าอู๋หายไปไหน
ไม่ ไม่ใช่เราแอบปิดประตูนี้ไว้แล้วเราล็อกจากข้างในอ่ะพี่เมย์จะออกมาไม่ได้ถูกต้องปะแล้วพี่เมย์ก็อยู่ข้างในไงเราก็อาจจะต้องเดินอ้อมเข้าประตูด้านนู้นส่วนเซอร์ไพรส์ที่สองก็คือตอนนี้เนี่ยพี่เมย์เขาอยากได้มอเตอร์ไซค์เล็กเนื่องจากพี่เมย์เนี่ยเป็นคนที่ขับรถยนต์ไม่เป็นไปสอนแล้วก็ขับไปชนนะครับแล้วเขาก็ไม่กล้าขับ โอ้พี่เมย์ขับมอเตอร์ไซค์ใหญ่ไม่ได้ขับแล้วจะล้มแล้วตัวเขาตัวเขาเล็กอ่ะเขาแบบสู้แรงไม่ได้แล้วเขาอยากได้มอเตอร์ไซค์แบบที่สามารถแรงๆหน่อยแล้วว่าเล็กๆหน่อยเพราะว่าสกูตเตอร์มันก็ไปไกลไม่ได้ผมก็เลยมีเซอร์ไพรส์นะครับจะซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เขาหนึ่งคันด้วย
โอ้ยสุดยอดไปเลย
เออแล้วก็อันที่สามเซอร์ไพรส์ที่สามก็คือมาดูนี่ครับพี่เมย์เขากำลังจะไลฟ์สดขายเสื้อมือสองประมาณ สองถึงสี่ร้อย ตัวผมไม่แน่ใจนะคือวันนี้ตอนกี่โมงกี่โมงเขาจะไลฟ์สด
ทุ่มหนึ่งค่ะ
นัตตี้อย่าไปบอกพี่เมย์นะ
โอเคไหม
ก็คือพี่เมย์เขาจะไลฟ์สดขายในแฟนเพจเขานั่นแหละนะครับแล้วผมกลัวว่าแบบเออเขาจะขายไม่ได้แล้วเขาจะเสียใจในวันเกิดเขาผมก็เลยอันไหนที่คนเขาไม่แบบ ซี เอฟ อ่ะไม่ confirm สั่งซื้อผมจะไปสั่งซื้อแทนเวลาเขานับแบบสิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามถ้าเกิดสามแล้วไม่มีคนสั่งอีกสาม สอง หนึ่งผมจะ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ทุกตัวเลยทุกตัวเลยมันขายสามร้อยตัวผมก็จะเหมาสามร้อยตัวเลยนะครับเขาเตรียมมาหลายวันมากผมเห็นเขาตั้งใจมากอ๋อเขาไปซื้อหุ่นอ่ะคิดดูดิซื้อราวตากผ้าจัดไฟเองทำเองทุกอย่างนะผมไม่ได้ยุ่งเลยมีเสื้อผ้ากล่องเสื้อผ้ามีโต๊ะทำบัญชีอะไรของเขาเองแต่ก่อนที่จะเซอร์ไพรส์เราจะแอบแกล้งทำเป็นเมินวันเกิดพี่เมย์ก่อนแบบจะไม่มีใครสนใจเลยนะ
โอ้ยสุดยอด โอ้แล้วมีเค้กไหมอ่ะ
ไม่มีเดี๋ยวซื้อเอา
เอ้าอ๋อได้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 
ไม่ทำเองเฮ้ยมึงเงียบนะเงียบนะไปบอกเอาไปปล่อยวัดนะครับเข้าใจไหมครับ
หลับไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อย่านะอย่านะ
จุๆต้องจุๆนะเอ้ย
กังฟูลูกพ่อกังฟูมานี่สิกังฟูถ้าเกิดลูกน้องสุขสันต์อ่ะปากโป้งไปบอกพี่เมย์ตอนกลับมาหนูจัดการกินได้เลยนะแล้วหนูไปแค่ขี้ขี้ตาก่อนนะโอเคนะครับดีมากเลยครับเก่งมากครับ เอาล่ะทุกคนแผนการของเราตอนนี้ก็คือพี่เมย์มันกำลังจะเดินเข้ามาแล้วผมเลยตั้งกล้องปั๊บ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 จะบอกเพื่อนๆพร้อมกันก็คือพี่เมย์เข้ามาปุ๊บทำเป็นเหมือนเราถ่ายคลิปอยู่แล้วก็หงุดหงิดพี่เมย์เหมือนแบบอุจะหงุดหงิดพี่เมย์แล้วก็ทำเป็นแบบพูดเหมือนพูดประมาณว่าเอามันจะเข้ามาทำไมมาตอนนี้มันจะถ่ายกันอยู่ไม่ถึงอะไรเงี้ยเดินมาไม่ดูเหรอมีกล้องถ่ายอยู่บ่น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 
โอเค อ่ะ โอเค อ๋ออ๋อ
โอเค
มานะแกล้งบ่นทำให้เขาหน่อยที่สุดมาแล้ว กูถ่ายคลิปอยู่พี่เมย์เดินเข้ามาทำไม
ไม่รู้อ่ะขอโทษ
เอา พักก่อนก็ได้แล้วเดินเข้ามาทำไมโอ้โหไม่พูดตั้งนาน
ใช่แล้วทีเนี้ยพี่
ใช่
เริ่มใหม่
เมย์ก็รู้มันต้องเริ่มใหม่
มันเป็น long shot อะ long take อะ
เอาไม่รู้ขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เอาวันนี้ว่าอะไร
พี่เมย์เดี๋ยวค่อยพูดได้ไหมแล้วมึงจะมาไม่ไม่ทำไมตอนนี้ ไปก่อนถ่ายอยู่
ก็ไม่มีใครสนใจเลย
มารีบถ่ายอยู่
เอาก็อูสั่งคันแล้ว
ก็ไม่อยากจะถ่ายแล้วไง ออกไปดีออกไปก่อนแป๊บเดียว
ไม่ไม่ไม่กินสองคนก็ได้
สองคนอะไรวะโอ้
วันหลังเออ
วันเกิดมันก็คือวันวันหนึ่งมันจะเป็นอะไรขนาดนั้น
เออปีหน้าก็มี
ก็มันมีแค่วันเดียวอ่ะอาอูอ่ะ
เออไปรอตรงนั้นก่อนพี่เอาดีๆไปไป ถ่ายก่อนโอ้ย
ไว้วันหลัง หลังก็ได้นะ ไม่เป็นไร
นั่งรออย่าเพิ่งเข้ามา action ก่อนเอาพี่กับพี่ถ่ายนะสามสองหนึ่ง
เดี๋ยวเขาเป็นตำรวจให้
หน่าเห็นไหมเริ่มใหม่หมดเลยโอ้แม่งก็ไม่มีอารมณ์ถ่าย
เนี่ยตอนแรกผมพูดว่าอะไรผมลืมแล้วเนี่ย
เดี๋ยวค่อยถ่ายงั้นไปถ่ายข้างนอก พี่ไม่อยากออกไปนะดูด้วยว่าอูถ่ายเสร็จหรือยังแล้วค่อยเดินออกไป
ได้
แล้วจะมาน้อยใจอะไรน้อยใจทำไม
มันก็ไม่มีคนสนใจอ่ะ
ไม่ก็เดี๋ยวค่อยไปกินวันอื่นก็ได้แป๊บนึงพี่เพราะว่าวันนี้งานมันเยอะ
เดี๋ยวก็กินวันหลังได้ไหมวันเกิดจะเป็นอะไร
ไม่รู้ นะ
บ้าเหรอเป็นบ้าเหรอ เป็นบ้าเหรอแค่วันเกิดอันนี้เรา
ยังงองแง
แกล้งออกมาข้างนอกนะ มันกินอะไรอยู่วะ โอ้แอบมองแอบมองไม่มีใครสนใจอะเมย์เยอะมันเกิดอะไม่กิน เสียใจแต่ก็นั่งกินขนมไข่แต่ก่อนที่เราจะไปเตรียมของจากงานวันเกิดให้กับพี่เมย์กันผมมีสแน็คแจ็คสองรสเด็ดมาแนะนำนี่เลยห่อสีน้ำเงินรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy อร่อยเด็ดเผ็ดแล้วก็มัน หอมกลิ่นหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy เลยนะครับทุกคนกินทุก
อุ้ยกลิ่นหอมฉุยมากเลย
อีพี มันหอมฉุย ห่อสีส้มสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือที่รวมความเปรี้ยวเผ็ดมันเค็มที่ผสมสารเข้ากันอย่างลงตัวพอดีรสชาตินี้เด็ดแล้วก็แซ่บมาก ใครที่ไม่เคยลองผมขอท้าให้ไปลองเพราะทั้งสองรสชาติสแน็คแจ็ครับประกันความอร่อยหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยเพราะสแน็คแจ็คเป็นขนมดีของคนดีไปซื้อของให้พี่เมย์กันพี่เมย์เป็นคนชอบทะเลมากเราจะจัดธีมวันเกิดของพี่เมย์เป็นแนวแบบนี้ดีพี่เกิร์ลสิวยไหม
โอ้ยเล ศ อุ้ยสวยสวยสวย
ธีมแนวทะเลนะครับทุกคนมีไฟ
อยากได้เองเลย
อบอุ่นอบอุ่นนิดนึง
วอร์ม
warm ไว้
ใช่เอาเทียนด้วย
เอาเทียนได้เลยปีดีชิบ
ใช่ใช่
เอาอันนี้ เอาอันนี้เอาอันนี้ด้วยเอาอันนี้ด้วย เต็นท์สนามที่เราซื้อมาจะจัดงานวันเกิดให้กับพี่เมย์นะครับที่เขากำลังจะประกอบอยู่เสร็จแล้วเดี๋ยวยกไปใต้ต้นไม้ตรงนั้นนะครับแล้วก็ตกแต่งกัน สวยงาม เสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับแต่งให้พี่เมย์เป็นยังไงบ้าง
อุ้ย สวยมากอู
สวยมากเลย
ตาข่ายนี่คืออะไรอ่ะ
ตาข่ายไฟเลยเดี๋ยวเราเปิดแล้วตอนกลางคืนมันจะสวยมากขึ้นนะครับทุกคนพี่เมย์น่าจะชอบนะ
จริงเหรอ อุ้ยคิดถึง feel แบบชายหาดเลยอ่ะ
ก็แนว เฮ้ยมันใช่หาดสิตรงนี้มีทะเลด้วยนะ
ใช่ จริงเหรอ
นี่ไงใช่นั่นคือทะเลของเรา
โอ้โห น้ำท่วม
อุ้ยมีฉลามด้วยนะพี่เมย์เขาจะ live stream นะครับขายเสื้อแล้วเดี๋ยวผมจะไปช่วยพี่เมย์นะครับอุดหนุนพี่เมย์ก่อนพอพี่เมย์เสร็จปั๊บนี่เหนื่อยมาหิวข้าวแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเซอร์ไพรส์พี่เมย์เดี๋ยวให้บอสเตรียมอาหารอะไรเงี้ยรอตรงนี้นะครับวันนี้มีเมนูอะไรครับเชฟบอส
โอ้จะเป็นเนื้อย่างนะครับสไตล์ Korea นะครับผม
เนื้อย่างเกาหลีแล้วก็แบบว่ามีกุ้งมีอาหารทะเลหน่อยนะครับนิดนึงริมทะเลเดี๋ยวเราไปช่วยพี่เมย์ standby รอก่อนไป อันนี้ก็เตรียมไลฟ์สดแล้วนะครับทุกคนตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไม่เคยขายเลยอ่ะ
จะขายของแล้วนะอาเมอาเมขายให้ได้เยอะๆนะ
ได้เลย
ได้เยอะวันนี้ขายกี่ตัว
วันนี้ขายประมาณสามร้อยกว่าตัว
เอาขายหมดเลยเหรอ
ขายหมดเลย
ทีเดียวเลยเหรอ
ทีเดียวเลย
ไม่ทยอยเหรอ
ไม่ทยอยเลย
โอ้ ราคาเท่าไหร่บ้าง
มีตัวละร้อยกับตัวละห้าสิบแค่นั้นเลย
อ๋อแต่ซื้อมาต้นทุนตัวละยี่สิบไม่ใช่เหรอ
ใช่แพงอยู่นะ
เอ้า คนอันนี้เพิ่งเริ่มคนมาเก้าสิบสามคนจะร้อยแล้วเดี๋ยวร้อยแล้วผมไปอุ้ยร้อยแล้ว
มีร้อยแล้วเหรอ
ใช่ร้อยแล้วอ่ะผมไม่กลัวแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้ามาในศูนย์บัญชาการลับของผมแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวคนดูพี่เมย์ไลฟ์สดตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคนนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไป
โอ้โห โคตรเยอะ
F ตัวที่ไม่มีคนสั่งกับพี่เมย์อ๋อผมใช้เฟซปลอมแล้วด้วยนะนี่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 อันนี้เฟซปลอมผมด้านขวาบนนะครับชื่อชายสี่นะทุกคนผมไม่เคยสั่งเสื้อเลยนะในอินเทอร์เน็ตอะ
มีกางเกงไหมคะ มี
<laughs> โดนตอบมี <laughs> ไม่มีความมั่นใจเลยนะคะอ่า
อันนี้ก็ร้อยเดียวนะ
อ่าสีแดงร้อยเดียวนะครับ
ไซส์ค่ะแบบน่ารักมากแบบแนวเกาหลีร้อยเดียวเอง
ไม่มีผม ซี เอฟ แล้วนะอ่าผม ซี เอฟ สีแดงหนึ่งตัวเดี๋ยวแคปไปให้ครับ
อันนี้ถ้าแคปแล้วส่งมาในแชท
ครับไม่ได้ว่ะต้องขาวว่ะ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ ตอนนี้พี่เมย์ขายสีชมพูไปได้แล้วหนึ่งตัวเอ๊ะ
เสื้อคลุมสีน้ำตาลค่ะห้าสิบบาทค่ะ
อุ้ยคุณน้ำตาลห้าสิบปุ๊บบอกปุ๊บขายได้เลยดูดิผมไม่ต้องซื้อเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ค้ามือใหม่สุดๆไปเลย <laughs> เสื้อเอลลอยครับไซส์พี่เมย์ เอส เอ็ม ใส่ได้
ตัวละร้อยค่ะน้องชมพูมีทั้งเสื้อก็เสื้อข้างหลังจะเป็นแบบผูกนะคะใส่เกาะอกเอาเนาะรับไหมคะ
ไม่แคปผมแคปนะครับอ่ะผม ซี เอฟ อีกหนึ่งสีชมพูนะ
สั่งกี่ตัวก็ได้นะคะเหมาส่งเจ็ดสิบบาทค่ะทุกจังหวัดเลยเสื้อน้องม่วงชมพูนะคะตัวละห้าสิบบาทค่ะ
มีคนแคปแย้วอ่ะแคปแย้วแคปแย้วคือมีคนเอา
ดาวโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เย้ขายได้อีกแล้วเก่งจัง
อันนี้น้องส้มค่ะห้าสิบบาทค่ะ
ไม่มีคนเอาใช่ไหมสามสองหนึ่งอ่ะแคปแล้วค่ะอ่า
แคปแล้วค่ะคุณ
ใช้สี่
ไทยสี่ส้มแคปแล้วเนาะขอบคุณค่ะ
คุณชัยศรี <laughs> ผมชื่อคุณชัยศรี
อันนี้เป็นเสื้อกับกระโปรงนะกระโปรงน่ารักมากเซ็ตละร้อยนะคะน้องเทนนิส
อ่ะคุณจุธาเข้าไปแล้ว
เซ็ตครีมค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เอ๊ะขายไปแล้วหนึ่งตัวเก่งมาก
น้องฟ้าเขียวหนึ่งร้อยค่ะเป็นเซ็ตกางเกงขาสั้นนะ
อุ้ยไฟเขียวหนึ่งร้อยมีคนเอาไปแล้วโอ้โหเร็วมาก
โอเคขอบคุณค่ะน้องลุงร้อยเดียวค่ะ
อุ้ยคุณพลอยเอาอีกแล้วหนึ่งร้อยเอ๊ะผมไม่ต้องซื้อเลย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเสื้อฮูดน้องชมพูเข้มค่ะ ตัวละร้อย
อุ้ยชมพูเข้มหนึ่งร้อยอู้ขายออกอีกแล้วอ่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นเสื้อเอวลอยนะคะกางเกงนี่แบบว่ามีหัวใจด้วยนะใส่ก็คือเห็นแบบว่าสวยมาก
ยายเป็ดขี้เหร่เอาแล้วบาร์บี้หนึ่งร้อย
โอเคค่ะ
ไม่หลุดมาหาผมเลยอ่ะ
อันนี้ไหมพรมเป็ดค่ะเป็นเสื้อห้าสิบบาท
คุณแอนเป็ดม่วงห้า
ห้าสิบไปอีกหนึ่ง
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้งานเซ็ตเสื้อยืด น้องฟ้าจุด
ฟ้าจุดร้อยหนึ่งพิมพ์มาได้เลยค่ะ ใคร เอฟ พิมพ์มาได้เลยนะคะ
อุ้ยโคตรเร็วเลยคุณณัฐพรฟ้าจุดหนึ่งร้อย
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออเก่งว่ะภูมิใจว่ะ
ชุดเซ็ตนะ
ยิ้มนำ
ยิ้มดำ
โอ้โหยังไม่ได้ทันดูเสื้อเลยคุณณัฐพรเขากลัวไม่ได้ยิ้มดำไปหนึ่งร้อยบาทแล้วเห็นไหมคือถามว่ามีใครเอาไหมปั๊บมีคนเอาปุ๊บผมไม่ไปแย่งลูกค้าคนอื่นซื้อดีกว่าผมคิดว่าคนจะมาดูไลฟ์สดพี่เมย์ขายไม่ถึงห้าสิบคนนะครับตอนนี้นี่เกือบสองร้อยคนแล้ว เอฟ กันรัวๆเลยอ่ะ
นะ อันนี้ตัวใหญ่มาก เอส เอ็ม ใส่ได้ เอาคุณณัฐพรแคปเลยค่ะ ใครอ่ะ
นี่คือคุณชายสี
อ้าว อ้าวทำไมทำอย่างนี้
ไม่แต่ซื้อจริงซื้อจริงสามสามตัวเองผมคือคุณชายสี่เองครับ
โอ้ย
ตอนแรกกำลังจะสะกิดพี่เมย์เลยบอกว่าตรงปะวะ
ไม่รู้เลยโอ้
ไม่แต่คุณแต่อูซื้อจริงสามตัวอูซื้อสาม
เอาซื้อไปใส่เหรอ
เอาไปไม่ เอาซื้อไปถูพื้นผมจะออกจากการประมูลแล้วกันนะครับให้แบบนักธุรกิจท่านอื่นได้มีสิทธิ์เกิดบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดคุณช้าผม ซี เอฟ แหลกเลยนะผมบอกก่อน เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ค้า
โอ้โห
โอ้ขายหมดนี่เลย
ดีใจไหม
ดีใจหมดเกลี้ยงเลยนะ
หมดนี่คือขายได้หมดเลยใช่ไหมเดี๋ยวต้องส่ง
ใช่ ใช่
อ๋อ
ขอบคุณก้อนนัตตี้แล้วก็ฝ้ายแล้วก็พี่ทิพย์ด้วยที่ช่วยขาย
อ้าวแล้วอาอูล่ะ
อาอูด้วยนะ
อาอูช่วยอะไรอาอูช่วยอะไรบอกเขาไหม
อาอูช่วยโปรโม
เออถ้าเกิดไม่มีอาอูจะมีคนมาดูไหม
ท ไม่มี
เสียใจไหม
เสียใจ
เสียใจมากไหม
มากเลย
แล้ววันนี้ทำได้แล้วนะ
เย้
อ่ะหิวข้าวหรือยัง
หิวแล้ว
ไปกินข้าวไหม
ไปกิน
เอา
เอา
ก็นั่งคัดอันนี้อ่ะ
ได้งั้นให้คัดก่อนเดี๋ยวให้คัดก่อน
ก็นั่งเขียน ขอบคุณทุกคนนะคะ
เอามาวันนี้หน่อยใช่ไหม
อะไร
วันนี้วันอะไร
วันเกิด
วันเกิดเหรอ
แล้วมีอะไร
เอาวันนี้เลยวันนี้มายืนนี่ก่อนอ่ะอเมหลับตานะนะแต่นี้ดูนี่อะไร
อะไรอ่ะ
บังเอิญหยิบติดมือมา หลับตาตั้งแต่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะไปแล้วนะโอเคไหม
เฮ้ ย
พร้อมไหม เซอร์ไพรส์ไปพร้อมๆกับคนดูเลยนะ
ได้
โอเคป้าหลับตาเดินไปเลยอ่ะเดินเร็วๆถอยหลังไปเลยพี่
เอาไปไหนอ่ะ
อย่าลืมตานะเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์เอาลืมตาได้อยู่ลืมตาได้อยู่ตอนนี้ลืมตาได้อยู่ เฮ้ยตื่นเต้นนะ
จับโยนลงไปในกล่องนี้แหละ
เออมานี่เดินเอาเตรียมตัวหลับตานะเอาทุกคนออกไปก่อนเดินออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวพี่เมย์ค่อยหลับตาเย็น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 เดินไปเรื่อยๆเดินไปก่อนเดินเร็วๆเลยเดินเร็วๆได้อยู่จึงจึงจึงกล้องอยู่ด้านด้านนี้เลยพี่
ได้
อ่า
โอ้ยโอ้
อ่ะอ๋อสี่
ทำไมตื่นเต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนนี่คือเราจัดวันเกิดให้กับพี่เมย์นะครับทุกคนเดี๋ยวให้พี่เมย์ยืนนี้ยืนตรงนี้ไหมลืมตาโดนต่อย
อาหันละมามองกล้องไว้นะ
เออเดี๋ยวพอบอกให้ลืมตาอย่าเพิ่งหันไปมองนะเดี๋ยวขอปุ้งก่อนโอ
เออ เออ
ขอปรุงก่อน
เคไหม
ได้
มองไว้ลืมตามองด้านหน้าไว้อย่าหันมา
มองกล้องนะมองกล้องนะ
เอายังแป๊บนึงนะ
หมุนหมุนยังไงนะอูนับสามสองหนึ่งแล้วหันมานะสามสองหนึ่งไป
อ่ะ
เอ้ย
Happy birthday Happy
Happy birthday
birthday Happy birthday to you
Birthday to you
ไม่ติดเลย Happy ได้เลยทีนี้มาแล้ว
มาเข้าไปเข้าไปเข้าไปก่อน
มานี่แล้ว อ่ะอ่ะอูเร็ว
เอ๊
อ่ะอูทำให้เลยนะ
อุ้ยมีเค้กด้วย
เออวันเกิดใคร
อุ้ยมันเกิดพี่เมย์มันไม่เคยอุ้ย จะร้องไห้เลยอ่ะมันสวยมากเลยอ่ะไม่
ร้องไห้ทำ
ถ้าร้องไห้จะไม่ใช่คนไทย
เคย ไม่เคยมีใครจัดอย่างนี้ให้เลย
ทำไม
ทำไม
ไม่ใช่คนไทยไม่ร้องไห้คนไทยเข้มแข็ง
อะไร
มุกอะไร
ไฟนะครับที่แบบตกแต่งตอนกลางคืนมันก็จะสวยๆนะครับแล้วก็มีหมวกพี่เมย์จะเหมือนเหมือนกับฝ้าย
เออ
ใช่อันนี้จะเป็นเทียนแบบว่าธีมแบบทะเลแบบว่าสลัวสลัว
มันน่ารักมากเลยอ่ะ
ดูโต๊ะดูโต๊ะเก้าอี้ก่อนอันนี้ถอยมาใหม่
อันนี้ก็ทำเองหมดเลยเหรอ
อันนี้ก็ถอยมาใหม่ใช่อันนี้เอาดอถอยมาใหม่ไม่มีเช่าครับอันนี้ซื้อหมดเลยนี่ดูร่มดูร่มที่พี่เมย์ชอบ
ไม่มีเช่า นี่
นี่
ล่มทะเลชายหาด
ร่มแบบนี้พี่เมย์ชอบนะครับ
ครับ
ด้านหลังมีอาหารทะเลด้วยนะวันนี้กินกัน
อาหารอุ้ยกุ้ง
เออ
มีตัวใหญ่อยู่ดิ
มีกุ้งด้วย
เอ้าไม่ที่จริงเหลืออีกเต็มเลยนะครับอยู่ในฟรีซเดี๋ยวก็ออกมาเรื่อยๆ
ใช่
เฮ้ยของชอบเลย
เอ อ Happy birthday to you เอาเปาอธิษฐานก่อน
Birthday to you
อธิษฐานนะ เอ้ามีคนให้ของขวัญวันเกิดพี่เมย์แล้วนะ
อุ้ย
เอาขอบคุณหน่อยไม่ได้ขอบคุณก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณก่อนขอบคุณพี่กรณ์พี่ทิพย์ด้วย
ขอบคุณนะอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
เออ เดี๋ยวมีของขวัญวันเกิดให้พี่เมย์ด้วยเฮ้ยมี
ว้า
เออชิ้นใหญ่
ของขวัญด้วยใช่เดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวให้เพื่อนๆทำอาหารรอก่อนเดี๋ยวพาพี่เมย์ไปดูของขวัญวันเกิดพี่เมย์ก่อนดีกว่า
ได้เลย
มา
น่ารักมากเลย
อุ้ย
Happy birthday ยาย ในของขวัญน่ะในของขวัญ
เยี่ยมเยย เอา เอาของขวัญเหรอ
เอาของขวัญขอของขวัญหน่อย
โอเคป่ะเดี๋ยวพาพี่เมย์ไปดูของขวัญกันครับทุกคนของขวัญชิ้นนี้เป็นของขวัญที่พี่เมย์เขาอยากได้นะครับ
ไปเลย
เฮ้ย
มาสักพักใหญ่ๆแล้วแต่ว่าพี่เมย์ไม่ได้มีโอกาสซื้อสักทีนี่
อะไร
นี่ดูก่อนนะถ้าไม่อยากได้อะไรลองจับซิมันคืออะไรหลับตาก่อนหลับตาจับดิหลับตา จับมันคืออะไร มันคืออะไรมันคือ
สกูตเตอร์
มันคือสกูตเตอร์เหรออ่ะ
ใช่ไหม
อันอันนี้อาอู่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดอ่ะลืมตาดูซิ ใช่ซื้อให้
มันขับได้จริงไหมอ่ะ
ใช่อันนี้ไม่ใช่สกูตเตอร์อันนี้คือมอไซค์แต่ว่าเป็น size mini size เล็ก เออเยี่ยมเลย <laughs> ไหมเดี๋ยวค่อยไปฝึกขับอันนี้น่ารักมากเป็นแบบเล็กๆคล้ายๆสกูตเตอร์นะครับ ปกติสีสั่งมาแบบมันจะไม่มีสีนี้อันนี้เราสั่งทำพิเศษให้พี่เมย์ใช่
ใช่ สีครีมน่ารักดิพี่เมย์ดูตะกร้าดิตะกร้าน่ารักมาก
ใช่ตะกร้าก็แต่งใหม่
เฮ้ยน่ารักอุ้ยขอบคุณ
<laughs> อย่างที่บอกครับทุกคนอยากสงสัยว่าพี่เมย์เป็นแฟนพี่อู๋หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะแต่ว่าพี่เมย์เขาแบบเป็นเหมือนครอบครัวเป็นมากกว่าแฟนนะครับก็คือแบบตอนตกต่ำก็อยู่ด้วยกันตอนมีก็อยู่ด้วยกันนะครับอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ใช่ปะโอเคครับ
เอา ไม่เคยมีใครจัดวันเกิดให้ขนาดนี้เลยอ่ะ
จริงเหรอจริงๆเหรอ
ใช่จะร้องไห้
ทำไมอ่ะแล้วแล้วก่อนหน้านี้เขาจัดแบบไหน
ก็มีแค่เค้กอย่างเดียวเอามาให้แต่ว่าไม่ได้จัดอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่ปีก่อนที่พี่เมย์มาอยู่กับอู๋พี่เมย์บอกว่าไม่เคยได้เค้ก ใช่ปะ
ใช่ใช่
ปีก่อนได้เค้กปีนี้ได้งานแล้วปีนี้ได้งานแล้วเอ๊ะเดี๋ยวปีหน้าไปเที่ยวปีหน้าไปเที่ยวต่างประเทศไหม
อะไร ไป
เออ ร้องตามกูจะร้องตามอย่าร้องไห้สิ
เออไม่คิดว่าทุกคนจะทำให้ขนาด
โอ้ ร้องไห้ เออ เออดีใจนะดีใจหรือเสียใจ
นี้
เออ
เออจะร้องตามอ่ะเออ
โอ้ยผมร้องตามเลยดูหน้าผมดิ
เออ
Happy birthday เออ อ่ะสุดท้ายนี้มีอะไรจะพูดไหม
มี
เอาดิ
อามีรักอาอุ่นนะ
อะไรวะอ่ารักรักกันใช่ไหม
ใช่เรารัก
โอเคครับผมอ่ะฝากสแน็คแจ็คด้วยนะครับทุกคนนะสองรสเด็ดห่อสีน้ำเงินรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy แล้วก็ห่อสีส้มรสกุ้งคั่วพริกเกลือนะครับผมหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยใช่ไหมโอเค Happy Birthday นะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคบ๊ายบายครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน
บ๊ายบา
เออเกิดอะไรวะ
ย ก็บอกแล้วอาอุ่นไง
โอ้ ยฝากกดติดตาม และกด กระดิ่งด้วย